สวัสดีเพื่อนๆทุกคนและผู้ชมทุกท่านเลยนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยหัวข้ออาจจะคุ้นเคยกันหน่อยนะครับสำหรับคนที่ดูช่องนี้มานานนะแต่ว่าในเวอร์ชันนี้เนี่ยก็จะไม่ได้มีการเอาคลิปเก่ามาลงแต่อย่างใดนะครับก็มีการแสดงความคิดเห็นใหม่ๆนี่แหละแล้วก็มีการเพิ่มรุ่นใหม่บางรุ่นที่ไม่ได้มีในคลิปก่อนหน้านี้ไปด้วยนะครับซึ่งหมายเหตุของคลิปนี้นะครับก็คือมันเป็นคลิปที่ทำไว้ลง TikTok นะครับแต่ว่าก็ยังไม่รู้ว่าจะลง YouTube ด้วยหรือเปล่านะครับแต่สุดท้ายคิดไปคิดมาเนี่ยเออก็ลงด้วยกันทั้งคู่นั่นแหละก็เลยทำไว้เป็นสองเวอร์ชันนะครับทั้งเวอร์ชัน TikTok แล้วก็เวอร์ชัน YouTube นะมันก็เลยเป็นเหตุให้ผมลงคลิปนี้นะครับหัวข้อเนี่ยอาจจะไปคล้ายๆกับคลิปในอดีตเมื่อประมาณปีสองปีที่แล้วนะครับก็ขอแจ้งล่วงหน้าไว้เพียงเท่านี้นะครับเอาเป็นว่าถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยก็ไปรับชมกันได้เลยครับกับหัวข้อที่มีชื่อว่าสิบอันดับมอเตอร์ไซค์ Honda Wave หายากแต่หาได้นะจ๊ะ อันดับที่สิบ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ โฉมแรกหรือหลายๆคนมักจะเรียกว่าโฉมบังลมเล็กนะครับโดยช่วงเวลาที่เปิดตัวราวๆปี สองพันเก้า ถึง สองพันสิบเอ็ด ซึ่งความนิยมในช่วงนั้นก็ถือว่าใช้ได้นะครับหลายๆคนซื้อมาขับขี่กันด้วยรูปทรงที่สวยกว่าตัวก่อนอย่าง Wave ร้อย เอส ด้วยและก็เรื่องของเทคโนโลยีหัวฉีดด้วยแหละแต่ที่มันอาจจะมีจำนวนน้อยกว่าเพื่อนๆ Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ ทั้งหลายก็เพราะว่าระยะเวลาการทำตลาดของรุ่นนี้เพียงแค่สองปีเท่านั้นถ้าเทียบกับ Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ โฉมอื่นแล้วเรียกได้ว่าน้อยมากๆเลยแหละอันดับที่เก้ามันคือ Honda Wave หนึ่งร้อย เอ็กซ์ หนึ่งในเวฟที่เจาะกลุ่มตลาดวัยรุ่นในช่วงเวลานั้นซึ่งหน้าตาของตัวรถเรียกได้ว่าสวยมากๆนะครับดีไซน์เนี่ยสปอร์ตสปอร์ตยอดขายเองในตอนนั้นก็ถือว่าพอไปวัดไปวาได้แต่ถามว่าดีมากไหมก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับณปัจจุบันนี้ยังพอมีคนแต่งรุ่นนี้กันอยู่บ้างแต่อาจจะไม่ได้เยอะสักเท่าไหร่ด้วยกระแสของตัวรถที่ไม่ได้มีมากจึงทำให้วัยรุ่นทั้งหลายไปหาบอดี้อื่นมาปั้นกันแทนเรียกว่าเป็นหนึ่งในรุ่นที่น่าเสียดายนะครับเพราะว่าหน้าตาของมันเนี่ยโดนใจผมจริงๆอันดับที่แปดนะครับมันคือ Honda Wave หนึ่งสองห้า เอ็กซ์ ครับผมหน้าตาเนี่ยเหมือนกับ Wave หนึ่งร้อย เอ็กซ์ ในอันดับที่เก้าเลยนะครับมีความแตกต่างกันในเรื่องของ ซี ซี ที่มากกว่านะครับแถมเจ้า Wave หนึ่งสองห้า เอ็กซ์ คันนี้นะครับยังมีรุ่นที่เป็นดิสเบรกหลังอีกด้วยนะโดยตัวดิสเบรกหลังเนี่ยถือว่าค่อนข้างจะหายากในปัจจุบันนะครับตามท้องตลาดเนี่ยก็ไม่ได้มีปล่อยกันสักเท่าไหร่นะขนาดในกลุ่ม Wave X เองเนี่ยยังไม่ค่อยเห็นตัวที่เป็นดิสเบรกหลังเลยนะครับส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นตัวร้อยใส่ชุดสีหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบ้างหรืออาจจะเป็นตัวหนึ่งร้อยยี่สิบห้าที่เป็นดัมเบรกหลังซะมากกว่าก็ถือว่าเป็นหนึ่งรุ่นนะครับที่ณปัจจุบันนี้เริ่มจะหายากแล้วแต่มันก็พอมีวิ่งบนท้องถนนให้เราเห็นอยู่บ้างนะอันดับที่เจ็ดนะครับมันคือ Honda Wave Z นั่นเองนะครับโดยตัวนี้จะเป็น Wave Z โฉมแรกนะครับจะเรียกว่า Wave หนึ่งร้อย Z ก็ได้นะครับโดย Wave Z เนี่ยเอาจริงๆแล้วหลายๆท่านถ้าเคยสัมผัสมาหรือว่าเกิดทันนะครับก็จะรู้แหละว่ารหัส Z เนี่ยเขาจะมีคลัตช์มือมาให้นะครับเพื่อความไวสรุ่นและก็ ความเข้าจังหวะกันได้แบบพร้อมเพรียงนะครับสำหรับคนที่ชอบเล่นคลัตช์มือนะครับและก็เป็นคลัตช์แท้ด้วยนะครับคือไม่ได้เป็นหลอกๆเหมือนสมัยก่อนนะถือว่าจับเลยนะครับแต่ว่าเรื่องของความนิยมเนี่ยก็ไม่ได้มีเยอะสักเท่าไหร่นะครับอาจจะเป็นด้วยความยากลำบากด้วยนะครับเวลาใส่กงใส่เกียร์เนี่ยบางคนอาจจะมองว่าโอ้ยทำไมรถสไตล์นี้ต้องมีคลัตช์มือด้วยนะหรือบางทีเนี่ยอาจจะมองว่าหน้าตาของมันไม่สวยก็ได้นะครับตรงนี้เนี่ยก็ต้องถามวัยรุ่นในยุคนั้นแหละครับว่าคิดยังไงกับเจ้า Wave Z คันนี้ อันดับที่ หก มันคือ Honda Wave เฉยๆเลยครับ หรือว่า Wave ตัวแรกนั่นเอง คือเป็น Wave ร้อยโฉมแรกหรือว่าที่เขาเรียกกันว่า Wave ร้อยไฟมุมส้มนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับถือว่าเป็นต้นกำเนิดของ Wave ทั้งปวงเลยดีกว่านะ มันขายได้บ้างนะครับในช่วงเวลาที่เปิดตัวแต่ถามว่ามันขายดีเท่ากับรุ่นหลังๆไหมก็คงไม่นะครับ คือมันก็พอไปได้ไปวัดไปวาเล็กๆน้อยๆนะครับ ณ ปัจจุบันนี้นะครับยังพอเห็นได้บ้างนะครับ ตามกลุ่มเองอะไรเองเนี่ยก็มีคนที่สะสมกันอยู่นะครับ ราคาตอนนี้เนี่ยก็ราวๆหมื่นกว่าบาทนะครับ คือราคาไม่ตกตั้งแต่สมัย สิบ กว่าปีที่แล้วเลยนะครับ สิบ กว่าปีที่แล้วเนี่ยผมเคยหาซื้อนะครับ ราคาก็ประมาณหมื่นกว่าบาทนี่แหละ ถือว่าเป็นเวฟรุ่นหนึ่งเหมือนกันนะครับที่ราคาไม่ตกเลยนะครับ หรือว่ามันตกได้สุดเท่านี้ก็ไม่รู้นะ อันดับที่ ห้า ชื่อของมันก็คือ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ตัวแรกนะครับ หรืออีกชื่อหนึ่งเนี่ยคือ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ Power Up นะครับ ซึ่งหน้าตาของมันเนี่ยคล้ายกับ Wave ร้อยโฉมแรกมากๆเลยนะครับ แต่ว่ามันมีความต่างกันในเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆนะ พวกท่อไอเสีย พวกนู่นพวกนี่เล็กๆน้อยๆนะครับ คือต้องเป็นเซียนเวฟสายนี้เท่านั้นนะถึงจะดูได้แบบฉับไวนะครับ คือถ้าเป็นผมเนี่ยเห็นมันขับผ่านไปผ่านมาเนี่ยผมไม่รู้หรอกครับว่าคันไหนหนึ่งร้อยสิบคันไหนเวฟร้อยตัวแรกเนาะ แต่โดยรวมทั้งสองรุ่นเนี่ยก็ถือว่ามันหายากพอกันเลยนะ แต่สำหรับตัวหนึ่งร้อยสิบเนี่ยที่ว่ายากจริงๆเลยที่จะเจอเนี่ยก็คือสีเหลืองมัสตาร์ดนะครับ ณ ปัจจุบันนี้ขนาดแค่ชุดสีอย่างเดียวยังราคาเกือบเท่าตัวรถเลย อันดับที่ สี่ ชื่อของมันคือ Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ Automatic หรือว่า Wave เอ ที นั่นเองครับ โดยรุ่นนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่บนท้องถนนเมืองไทยไม่ค่อยจะมีสักเท่าไหร่ แต่ถามว่าพอเห็นได้ไหมก็พอเห็นได้ครับ วันก่อนเพิ่งเห็นมาคันหนึ่ง และช่วงเวลาทำตลาดของรุ่นนี้นะครับราวๆปี สองพันสิบ ถึง สองพันสิบเอ็ด เท่านั้นนะครับ ด้วยตัวรถที่ไม่ประสบความสำเร็จนะครับ ยอดขายเนี่ยก็ไม่ได้ปังอะไร แถมเรื่องของการ service เรื่องของระบบที่ซับซ้อนเนี่ยทำเอาผู้ใช้งานปวดหัวนะครับ รุ่นนี้เนี่ยก็เลยอยู่ได้ไม่นานนะ นับว่าเป็นรุ่นที่น่าเสียดายเหมือนกันนะครับ เพราะว่าหน้าตาของตัวรถเนี่ยมันดูหรูหรากว่าเวฟ หนึ่งร้อยสิบ ไอ ทั่วไปในยุคนั้นจริงๆ อันดับที่ สาม มันคือ Honda Wave Z อีกแล้วครับ แต่เป็น Wave Z โฉมใหม่นะครับ หรือว่า Wave Z U-Box นั่นเอง หน้าตาตัวรถเนี่ยคล้ายกับ Honda Wave หนึ่งร้อย เอส U-Box เป็นอย่างมากเลยนะครับ แต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยมีคลัตช์มือครับผม คือถ้าอยากจะวัยรุ่นและหน้าตาแบบ Wave ร้อย เอส U-Box แล้วก็ต้อง Wave Z โฉมนี้เลยนะครับ ในช่วงที่เปิดตัวกระแสของรุ่นนี้ก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ คือถ้าเทียบกับ Wave Z โฉมแรกแล้วเนี่ยโฉมนี้เนี่ยเรียกได้ว่าแป๊กเลยดีกว่า และจำนวนตัวรถในปัจจุบันก็ถือว่าเหลือน้อยมากๆนะครับ หรือว่ามันไปรวมกับ Wave ร้อย เอส U-Box กันหมดก็ไม่รู้นะ เพราะหลายๆคนก็เอาชุดสีของ Wave ร้อย เอส U-Box มาใส่กัน อันดับที่สองนะครับ มันถูกแยกมาจากตัว Wave ร้อยโฉมแรกนะครับ และนี่คือ Wave Super นั่นเอง ต้องบอกเลยครับ หน้าตาของตัวรถหลายๆอย่างที่มากับตัวรถ มันก็คือ Wave ร้อยโฉมแรกนี่แหละครับ แต่ช่วงที่เปิดตัวเนี่ย มันเปิดตัวหลังกันเล็กน้อยนะครับ และนี่เหมือนกับเป็นรุ่นพิเศษอะไรอย่างเงี้ยนะคือ Wave Super เนี่ยก็จะได้แม็กที่เป็นสีขาวสามก้านนะครับ ลวดลายก็ตามยุคตามสมัยนะครับ ซึ่งราคาในปัจจุบันนะครับ เจ้า Wave ร้อยซูเปอร์คันนี้ถ้ามีแม็กมาพร้อมๆนะครับ สภาพดีๆ โดยเฉพาะสีดำด้วยเนี่ย บอกเลยนะครับว่าประมาณ สองหมื่น บาท ถามว่าทำไมมันแพงนะครับ ก็เพราะมันคือ Wave Super ยังไงล่ะ ด้วยความที่หายากนะครับ และในตอนนั้นเองก็น่าจะมีจำนวนไม่เยอะนะ คือไม่เยอะเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับว่าซื้อกันน้อยหรือว่าเขาผลิตมาน้อยนะครับ แต่ที่แน่ๆเลยก็คือปัจจุบันมันมีน้อยมาก คือถ้าคนที่เล่นรุ่นนี้อยู่แล้วได้เห็นแบบสภาพสมบูรณ์สมบูรณ์เนี่ยบอกได้เลยนะครับ เขาเหล่านั้นตาเป็นประกายอย่างแน่นอน และก็มาถึงอันดับที่หนึ่งนะครับ นี่คือ Wave i โฉมแรกนะครับ หรือว่า Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ ตัวหนูทดลองนั่นเองนะครับ รุ่นนี้เนี่ยเป็นหัวฉีดรุ่นแรกเลยนะครับ ที่เหมือนเป็นตัวทดลองทำให้หลายๆคนเนี่ยได้ลิ้มรสมอเตอร์ไซค์หัวฉีดในช่วงเวลานั้นนะครับ ณ ปัจจุบันนี้ก็ถือว่าเป็นรุ่นที่ค่อนข้างจะหายากมากๆนะครับ บนท้องถนนเนี่ยแทบจะไม่ค่อยเจอกันหรอก และที่หายากมากกว่า Wave i ธรรมดาธรรมดาก็คือ Wave i ฉลองครบ สิบ ล้านคันนะครับ หรือว่า Wave i Limited นั่นเองนะครับ โดยสีของ Limited เนี่ยจะเป็นสีเขียวเทานะครับ หน้าตาของตัวรถเหมือนกันกับ Wave i ธรรมดาเลยนะครับ หรือว่าเหมือนกันกับ Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้าโฉมหัวหยักเลยแหละ แต่ถ้าคิดจะเอามาแปลงให้มันเป็นตัว Limited เนี่ยก็ยากหน่อยนะครับ เพราะว่าชุดสีเองหาได้ยากมากๆนะครับ โดยเฉพาะชุดสีแท้เนี่ยเห็นราคาล่าสุดเนี่ยก็โดดกันไปเป็นหมื่นแล้วนะครับ เรียกว่าซื้อรถอย่างเดียวไม่ได้ก็ต้องซื้อชุดสีไปแปลงใส่กันด้วย แถมเอาจริงๆนะครับ ถึงจะแปลงชุดสีให้มันเหมือนแค่ไหน ตัวเลขโครงเนี่ยก็ยังบ่งบอกอยู่ดีครับว่านี่คือรถแท้กับรถไม่แท้ แต่ถึงจะแท้ไม่แท้เนี่ยก็วิ่งได้เหมือนกันนะเนาะก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้หากคุณชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เอาไว้เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ และหากมีความคิดเห็นเพิ่มเติมนะครับก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ด้านล่างนี้เลยนะครับ และคลิปนี้ตัวผมเองก็คงต้องขอลาไปก่อนเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ